ดีกว่าเบี้ยคว่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้เบี้ยหงายเนี่ยตำแหน่งนี้คือ สวัสดีเพื่อนๆมิตรสหายนักโขกทุกๆท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการช็อตเด็ดแต้มเซียนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีคิดในการทำลายตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามครับหมากรุกเนี่ยเวลาเราเดินนะฮะส่วนใหญ่การแลกเนี่ยที่มีความได้เปรียบจะมีอยู่สี่แบบเท่าที่ผมลองค้นคว้ามานะ แบบแรกอันนี้ง่ายมากคือไปกินก็ฟรีอย่างเงี้ยครับสมมุติเขาเดินไม่กินฟรีเรากินก็ฟรีไม่ต้องแลกอะไรไอ้พวกนี้กินแล้วไม่จ่ายตังค์อย่างที่สองกินแล้วต้องจ่ายนะครับเช่นเกิดการแลกโคนอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะกิน กินเรามาอย่างเงี้ยฮะสมมุติ เช่นอย่างนี้ก็ได้ฮะเนี่ยสมมุติฝ่ายตรงข้ามเขากินเรามาเราเอาเบี้ยกินคืนอย่างเงี้ยอันนี้คือกินแล้วต้องมีการจ่ายเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือการแลกที่ได้เปรียบแบบที่สองนะครับก็คือเราพยายามเอาตัวหมากตัวเล็กของเราเนี่ยเช่นเอาเม็ดไปแลกโคนเข้าหรืออย่างเงี้ยแล้วก็มีการแลกเกิดขึ้นหรือไปกินสองเบี้ยฟรีอย่างเงี้ยอันนี้คือกินแล้วต้องจ่ายอย่างต่อมาคือกินแล้วทำลายตำแหน่งซึ่งก็จะอยู่ในคลิปนี้อย่างสุดท้ายเดินเพื่อยึดตำแหน่ง ซึ่งนะครับไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะแต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำลายตำแหน่งของ เอ ไอ Red Ghost ที่ทำลายตำแหน่งของมนุษย์วิธีการมองของหมากรูปนี้และหมากทุกๆรูปคุณต้องสังเกตความสัมพันธ์ของหมากฝ่ายตรงข้ามและหมากฝ่ายเราก่อนก่อนจะจะวางแผนทุกครั้งเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ว่าเรามีอะไรและไม่มีอะไรนะครับหมากถูกแลกเท่ากันเพราะนั้นกำลังพลเนี่ยเท่ากันแต่สิ่งที่ต่างกันคือตำแหน่งนะครับและพื้นที่กลางกระดานพื้นที่กลางกระดานแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยคือหมากฝ่ายสีขาวเขายึดพื้นที่ได้มากกว่าอันเนี้ยเราจะตีว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขามีความเป็นต่อหมากฝ่ายสีแดงอยู่แล้วเพราะเขายึดพื้นที่ได้ทั้งโซนกลางกระดานนะครับแล้วก็โซนตำแหน่งชอช้าง ห้านะครับแล้วในส่วนของหน้าขุนอะไรเนี่ยพวกเนี้ยมันไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็อาจจะมีจุดสังเกตก็คือเรือเนี่ยอาจจะต้องกังวลนิดนึงนะครับว่ามันจะเดี้ยงหรือเปล่าแต่ตำแหน่งเนี้ยส่วนใหญ่เรือไม่เดี้ยงอยู่แล้วเพราะไงก็มีอย่างน้อยเนี่ยมีเรือกินเรือได้นะครับแค่นี้แหละสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์กันเรื่องของ ตำแหน่งและพื้นที่ถัดมาเราต้องวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของตัวหมากนะครับตอนนี้สิ่งที่มีอยู่ของสีขาวคือมีแผนไปกินเบี้ยได้นะครับแล้วทำให้โคนฝ่ายสีแดงขาดแล้วสิ่งที่เป็นปัญหาของฝ่ายสีแดงคืออะไรจริงๆแล้วปัญหาของฝ่ายสีแดงคือคือม้าครับม้ากับเรือ แต่หลักๆคือเรือนะคุณต้องคิดแผนว่าทำยังไงเราจะไปก่อกวนม้าเขาได้ถ้าเกิดว่าม้าเขามีปัญหานะครับแล้วเขาต้องเดินไปที่อื่นนะครับเรือเขาจะขาด หรือในกรณีที่เรือเขาขาดเขาอาจจะต้องร้ายที่สุดเขาต้องเอาเรือมาตัดเบี้ยนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ย ได้หงายเบี้ยถามว่าได้หงายเบี้ยตำแหน่งนี้เป็นต่อไหมถือว่าเป็นต่อมากนะฮะเพราะเบี้ยหงายมันกลับมาช่วยพวกได้นะครับมันทำเกมได้ดีกว่าเบี้ยคว่ำนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เบี้ยหงายเนี่ยตำแหน่งนี้คือเป็นต่อชัวร์ๆเลยนะครับเพราะงั้นเราจะไปทำยังไงดีเพื่อที่จะไปทำลายตำแหน่งเหล่านี้ของฝ่ายตรงข้ามถ้าคุณผู้ชมคิดออกก็เดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมกันแต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกลองพอสคลิปนี้ดูนะครับหลักการอ่านง่ายๆครับเราต้องดูก่อนว่าสมมุติเรากินฟรีเข้าไป เนี่ยฮะ อันนี้คือ best move นะ ต้องกินฟรีนะครับ แต่เราจะใช้ม้ากินนะครับ พอใช้ม้ากินเนี่ย โคนตรงนี้มันจะเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งถ้าหมากฝ่ายสีแดงไปเดินหลบมั่วๆอะไรเงี้ย เราสามารถเอาเรือไปกินโคน แล้วไปกินม้าได้เนี่ยแบบนี้ เราจะไปกินม้าแล้วเรือสีแดงเนี่ยจะเป็นปัญหานะครับ อันนี้แบบหลักง่ายๆนะครับ เนี่ยเราเดินม้าไปกินก่อน ฝ่ายตรงข้ามมีสองแบบคือเอาเรือกินม้ากับเดินเรือไปที่อื่นนะครับ รู้สึกในเกมจริงเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ เดินเรือมาผูกโคนนะครับ พอเดินเรือมาผูกโคนเนี่ยหมากขาวใช้วิธียกม้ามาตีรุก อันนี้คือการทำลายตำแหน่งชัดเจน เพราะว่าการตีรุกตรงนี้มันทำให้สีแดง ต้องเลือกแล้วว่าจะเอายังไงกับม้า ถ้าเกิดว่าขยับขุนหนีจะเสียม้าฟรี ม้าลุกคาดกินม้านะครับ ไม่ค่อยได้เคยเห็นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ม้ากินคืน ก็จะเป็นการนำม้า แลกกับเรือประมาณนี้นะ ก็แต้มต่อไปก็อาจจะต้องยกม้ามาต่อเพื่อกับทำลายจังหวะนะครับ อาจจะกินนะฮะ ใช้โคนกินแล้วนี่ก็กินเบี้ย ผมว่าตำแหน่งนี้คือหมากฝ่ายสีขาวเป็นต่อชัดเจนนะครับ เป็นต่อชัดเจนมากๆ เพราะหมากฝ่ายสีแดงม้าขยับไม่ได้ ลองขยับม้าไปที่อื่นเนี่ยเจอ โคนลุกได้นะครับ ต่อโคนก็ไม่ได้นะครับ เรากินเข้าไปเฉยๆนะ ม้าฟรีอีก เดือดร้อนเลยฮะ ตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับว่าพอเราทำลายตำแหน่งแล้วเนี่ย มันทำให้โครงสร้างการผูกนะครับ การเชื่อมโยงกันของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันถูกทำลายหมดสิ้นเลย เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามองวิธีการทำลายตำแหน่งได้ออกก่อนนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นต่อฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างเงี้ยเราม้ากินนะ เมื่อกี้เราดูแล้วว่าถ้าเรือผูกเนี่ยมันจะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูวิธีการต่อไปคือเขาใช้เรือกินม้า อันนี้คือ best move เลยนะ เรือกินม้าเพื่อทำลายปัญหานะครับ เราใช้โคนกินเรือนะครับ ตำแหน่งนี้มีสองแบบคือขุนกินกับขุนไม่กิน best move คือขุนกิน ไอ้ขุนไม่กินนะครับ ขออภัย และนี่คือ bad move เดี๋ยวเราดู bad move ก่อน ใช้ขุนกินโคนนะครับ เราใช้เรือเนี่ยไปกินโคนเช่นกัน มันจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้ม้าเนี่ยมีปัญหานะครับ ม้าตัวนี้ จะมีปัญหาแน่นอน พอม้ามีปัญหาเนี่ยตรงนี้มันก็จะเริ่มเดินยากๆแล้ว หมากฝ่ายสีแดงจะเริ่มเดินยากแล้ว ก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการเอาเรือกินก่อนไหม เนี่ยโดนเป็นเบี้ยหงายอีก อาจจะถอยม้าหลบนะครับ ตำแหน่งนี้คือเล่น ผมว่าเล่นได้นะ แต่หมากฝ่ายสีแดงผมว่าเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับ เราอาจจะยืดเรือมาผูกไหม เนี่ยผูกโคนไว้ก่อน ก็เดินได้นะ ก็ไปได้ หรือมีตาอื่นที่ดีกว่านี้ อันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปแล้วกันฮะ อ่ะมาดูวิธีการต่อไปนะครับ ก็คือจังหวะที่เขาใช้ขุนกินโคนนะครับ มันจะออกมาเป็นรูปนี้ อ่ะไม่ใช่ขุนกินโคนขอไป ขุนนะครับ ไม่กินโคนคือเดินขึ้นมา ปุ๊บ มันจะออกมาเป็นรูปหมากในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยวิธีการเดินนะ เอาแบบหลักง่ายๆก่อนเลยนะ เขาไม่กินโคนเราใช่ไหม จริงๆแล้วเราต้องเดินโคนลุกไปนะ แต่เราเดินเรือดูเชิงก่อน เราเดินเรือดูเชิงก่อน เผื่อฝ่ายตรงข้ามเขาพลาดนะ บางทีฝ่ายตรงข้ามเขาก็ไม่ได้เดิน best move ตลอด อาจจะมีพลาดกันได้ สมมุติพลาดเดินม้ามาเนี่ย เราเอาเรือกินม้าได้นะครับ เนี่ยแล้วเรือกินลุกนะ มีลุกจนกลางกระดานสวยๆนะครับ เผื่อเขาเดินพลาด บางทีหมากรุกเนี่ยต้อง test ฝ่ายตรงข้ามตลอดว่า เฮ้ย รู้หรือเปล่านะครับ เราเดินเรือมาจี้ไว้ก่อน จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเขารู้นะฮะว่า เราเดินมาจี้แบบนี้เขาแก้โดยการเอาเรือมาต่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเราก็โยกเรือกลับมาที่เดิมเพื่อกดนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะเดินเรือกลับมาที่เดิม เห็นไหมไม่มีอะไร เราเราเป็นการเดินเพื่อ test ความรู้เขาเฉยๆ ตำแหน่งนี้ยังไงก็ต้องทิ่มเป็นรุกอยู่ดีครับ แล้วอาจจะทิ่มกลับมา เนี่ย เขาอาจจะกินเบี้ยเราฟรีใช่ไหม พอกินเบี้ยเราฟรีตรงนี้เราก็แค่ถอยโคนมา คือเราไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าเขากินขึ้นมาเนี่ยโคนตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีละ โคนที่ดีส่วนใหญ่มันจะอยู่กลางกระดานนะ มันจะทำเกมได้ดีกว่าโคนที่อยู่ด้านข้าง คือโคนที่อยู่ด้านข้างมันไม่ มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อันนี้เขาอาจจะต้องทิ่มเบี้ยมา แล้วก็แค่เดิน เรือมาบล็อกโคนแค่นี้อยู่ อยู่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเดินสมมุติเดินม้าเนี่ยเราก็โคนลุก กินม้าฟรีไหมฮะ ม้าฟรีนะครับ ต่อโคนได้ไหม ต่อโคนก็ไม่ได้ ต่อโคนก็กิน ใช้ม้าตัวนี้กินก็เรือฟรี ต้องใช้หุ่นกิน ก็โดนเรือลุกอีก กินม้าฟรีอีก จะเห็นได้ว่าตอนนี้คือเราเดินแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดหนึบหมดเลย เดิน เดินไม่ออกเลยครับ เดินยากมาก ตาเดินต่อๆไปแล้วก็อาจจะถ้าฝ่ายตรงข้ามก็ยังตรึงไว้อย่างนี้อยู่เราก็อาจจะ เดินม้าเดินอะไรก็ได้นะครับ คือเดินได้หลายตัวเลย แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินไม่ได้หลายตัวเลยฮะ สมมติว่าเปิดม้าเงี้ยแล้วก็โคนลุก คือเราก็พร้อมรอตีอยู่แล้วนะ ก็ไปได้หมดนะครับ ก็โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะ คือผมก็อยากเอามาให้ดูนะว่าการทำลายตำแหน่งเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจให้กัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง See First ให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาดีๆ จากหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน คลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A Mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ
Je suis très fragile, j'évite des parcours difficiles, j'ai peur de marcher droit dans le vide, même si l'inconnu me fascine. Je pensais être bien, toute seule avec mon chien, tranquille dans mes pensées, sans masculinité, mais tout a basculé.